สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของ สรุปผลฮานอยนะครับผมของวันที่ 30 ธันวาคมนะครับ 2566 แล้วก็เป็นการปล่อยต่องวดของวันที่ 31 ธันวาคมด้วยครับผม ก่อนเป็นตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตาม ช่องเลขนาคราชด้วยครับผม ขอให้ FC ทุกท่านนะครับผม จงมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือครับผม รวยรวยกันทุกท่านครับผม มาดูผลสรุปกันเลยนะครับ ครับผม ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยกาชาด ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP ของวันที่ 30 ธันวาคมนะครับผม ก็ไม่เคยทำให้ FC ได้ผิดหวังครับผมสำหรับวันนี้ก็เข้ารูดทั้งหมด 8 ครั้งนะครับผม เข้าตัวเจาะ 3 ครั้ง เข้าตัวเด่น 2 ครั้ง นะครับผม แตกไป 13 ครั้งครับผม สำหรับ 5 ฮานอยแตกไป 13 ครั้งนะครับผมของวันที่ 30 ธันวาคมนะครับผมสถิติดีดีทุกวันครับผม ก็ไม่ขาดทุนนะครับ มีกำไรทุกวันนะครับผม ก็มาดูของวันที่ 31 ธันวาคมครับ เลขนาคราชวางรูดไว้นะครับผมวางรูดที่ 4 จับคู่ 40 41 45 49 วางรูดที่ 4 จับคู่ 41 47 48 49 ตัวเลขซ้ำกันไม่เป็นไรนะครับผมมันเป็นไปตามสูตรนะครับ เน้นไปที่ 40 45 47 และ 49 วางรูปที่ 7 ครับผมจับคู่ 41จับคู่ 71 72 73 78 เน้นไปที่ 72 และ 78 ครับ วางรูปที่ 5 ครับผมจับคู่ 50 56 57 59 เน้นที่ 50 และ 59 ครับ วางรูปที่ 9 ครับผมจับคู่ 9 95 91 96 97 ครับ เน้นที่ 95 และ 97 ครับ ตัวเด่นทุกหุ้นนะครับวันนี้นะครับเลขราชวางไว้ที่ 5 กับ 9 เล่นได้ตลอดทั้งวันนะครับผม สถิติก็ 80% ขึ้นครับผมสำหรับ 21 หุ้นนะครับผมทำเป็นเซตไว้นะครับ เช้านะครับ บ่ายเย็นนะครับผม ก็หวังว่า FC ทุกท่านนะครับผมจะดูเป็นแนวทางนะครับผมแล้วก็ ชอบกดไลค์นะครับผมกดติดตามไว้นะครับผมมีเพื่อนมีพี่มีน้องมีคนรู้จักนะครับ แนะนำเขาให้กดติดตามช่องเลขนาคราชไว้เลยครับผม เลขนาคราชนะครับผม คัดสรรให้ FC ทุกท่านนะครับผม เพื่อให้การลงทุนนะครับ มีความเสี่ยงน้อยลงและได้ผลกำไรเยอะๆนะครับผม ก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับผมโชคดีครับผมสวัสดีครับ